สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ ตะเว็นกำลังสิตกดินเด้อจ้า มีเมฆแน่อยู่ เดี๋ยวนี้ฝนตกกลางคืน กลางเว็นก็รินๆหน่อยๆ เป็นระยะระยะเด้อค่ะ มื้อนี้กินก๋วยจั๊บแล้ว มันยังบ่ทันมืด ก็เลยมาย่างเล่น ย่างให้อาหารมันย่อยก่อน เป็ดไก่ก็กินข้าวแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่นยังบ่เข้าฮัง ก็ย่างเลาะอยู่นำสนามกับเจ้าของนี่แหละ เดินย่างให้อาหารมันย่อยก่อน เดี๋ยวจั่งสิไปอาบน้ำ ตัดหญ้าออกก็สิบ่เขียวปานใด แต่ว่าอีกสองสามมื้อก็เขียวเบิดแล้วนี่ กำลังออก เอาไว้ให้เป็ดให้ไก่กินเด้อพี่น้อง ไก่ก็ใหญ่ไวๆ อาหารมันหาเลาะกินนำสวนนี่ล่ะ เพิ่นหากินเก่ง อันเฮาให้กินนำแน่ หน้าฝนนี่ยุงหลาย ค่ำๆ มาก็เข้าห้องนอน บ่ได้เฮ็ดหยังดอก อากาศก็ดีอยู่เด้อพี่น้อง ยามแลงก็ได้ อากาศดี ติลี่ ย่างเลาะโดยๆ อยู่นั่น จักย่างเฮ็ดหยัง หนึ่งหันก็มากินก๋วยจั๊บนำ อิ่มหรือยัง หืม อิ่มหรือยัง มาหาอะไรอีก หืม ไม่มีอะไรกินแล้วนะ หากินเองนะ ไม่มีอะไรให้กินแล้วจ้า หืม ย่างนำก้น ไปไสก็ย่างนำ แน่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  แน่ โอ้หวงอีกหวงเจ้าของอีก บ่ได้เด้นี่ ผู้ใดมาใกล้ก็บ่ได้ เฝ้าอยู่นี่ล่ะ เฝ้ากันอยู่นี่ล่ะเป็ดมาใกล้ก็บ่ได้ <laughs> ให้กินเยอะแล้วพอแล้ววันนี้ พอแล้วคอบักใหญ่หนึ่ง กินอะไรอีก หืม อู้ตะเวนงามงาม ตะเวนสวยมากจ้า บรรยากาศยามเย็นจ้า บรรยากาศยามเย็นโอ้ยงามคัก เขาเอิ้นอีหยังน้อนี่ท้องฟ้าแบบใดน้อนี่ ท้องฟ้าแบบไหนน้อนี่ สวยคัก สวยงาม สวยเนาะพี่น้อง ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วจ้า มีลมแหน่จักหน่อยลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็นทุ่งนาเขียวเขียว หอมต้นข้าว สวยงามสวยงาม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิป ป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงนำ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ